สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมฟาร์มยายหลอดอีกเทื่อนึงนะครับซึ่งนะครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเลี้ยงแพะนำเพิ่นนะครับเพิ่นเลี้ยงแพะแบบปล่อยนะครับแบบ อ่าไล่ไล่ธงบ่ครับแบบนี้เขาเอิ้นไล่ธงบ่ไล่ธงเนาะเป็นแบบไล่ธงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มาเบิ่งอ่าวิธีการฉีดยาของเพิ่นนะครับ เพิ่นมีวิธีการป้องกันพยาธิแบบใดนะครับในการเลี้ยงแพะปล่อยนะครับแล้วก็แพะยืนโล่งนะครับมื้อนี้เราสิได้เบิ่งคลิปนำกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักเบิ่งครับ
ผมนายประสานคำโฮม
ครับ
อยู่ ตำบลห้วยขะโยง อำเภอวารินจังหวัดอุบลครับฟาร์มแพะยายหลอดนะครับ
ครับ ฟาร์มแพะยายหลอดนะครับมื้อนี้นะครับผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมฟาร์มแพะยายหลอดอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้นะครับเราสิมาถามเพิ่นว่าอ่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแพะแบบใดนะครับเพราะว่าตอนนี้แพะเพิ่นอยู่ในป่านะครับ
ตัวนี้เอามาให้เพิ่นกินธรรมชาติครับจำออก มาเล่นนะครับ
อืม
ให้เพิ่นกินแบบหากินธรรมชาติยามมื้อแลงมาเราจังเสริมเพิ่น
ครับ
เอาอาหารเสริมอาหารหลักก็คือกากมัน กับผิวถั่ว
ครับ
อาหารข้นเพิ่นอาหารข้นเล็กน้อย
ครับ
บัดนี้ก็หลังๆนั่นก็ยามเราไปตัดกฐินนะครับเนาะมีกฐินนั่นล่ะเสริมเพิ่นซุมื้อนี้อาหารหลักคือหญ้าบ่มี
อืม ครับ
ฟาร์มผมบ่ได้ปลูกหญ้านะครับ
อ๋อ อยู่ฟาร์มเพิ่นบ่ได้ปลูกหญ้านะครับเพิ่นให้กิน
บ่ครับบ่บ่ได้เน้นหญ้านะครับมีหนึ่งละกฐินสองฟาง
ครับ ครับ
ฟางข้าวเฮานี่ล่ะ
ครับ
สามกากมัน
ครับ
ผมสิเลี้ยงในในโซนนี้แบบว่าวัตถุดิบ
อ๋อ ครับ
นอกนั้นก็อาหารข้น
ครับ
เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องลดต้นทุนนะครับ
ครับอ่ากากมันนี่เราเป็นใช้เป็นวิธีหมักบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ใช้เป็นวิธีหมักครับ
ใช้เป็นกากมันหมักเนาะ
แม่นครับ
ครับ มีกากมันหมักนะครับ มีฟางนะครับ แล้วก็ อ่า มีอาหารเสริมนะครับ พวก อ่า เปลือกถั่วนะครับอยู่นี่นะครับที่เพิ่นเลี้ยง
ครับผม
ที่เราเอามาเลี้ยงนี่มันเป็นแพะแพะหยังครับตอนนี้ เพราะว่าผมเห็นของ อบ อบตนี่มันมันมีมันมีหลายรุ่นเนาะ
แม่นครับแม่น
ที่เลี้ยงนี่มันมีหลายรุ่น
มันมีพื้นพื้นบ้านผสมบ่อ แล้วก็ของซาแนนแองโก
อืม
ของผม
ครับ
คาร่า
ครับ
ส่วนหลายนี่ผมสิเน้นเอาเอาโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อน
อ๋อ
งามบ่งามเอาไว้ทีหลังก่อนในตามตามตามที่ฟาร์มผมเด้
ครับ
ผมสิเน้นเอาโครงสร้างให้ใหญ่ๆไว้ก่อน ถ้าแม่นเราเลี้ยงใหญ่แล้วเราบ่ได้ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็สิได้ขายเป็นชั่งน้ำหนัก
ครับ
เราเราต้องเน้นเอาตัวนั้น
อ๋อ คือ คือฟาร์มของท่าน อบต. นี่เพิ่น เพิ่นเน้นโครงสร้างเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
คือพันธุ์หยังก็ช่าง
แม่นครับ
ขอให้โครงสร้างใหญ่
แม่น
ครับ อ่า มองด้วยสายตานี่ล่ะว่าโครงมันใหญ่ก็เก็บไว้ก่อนเก็บเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้
เก็บไว้ก่อนครับ แม่แม่พันธุ์แล้วก็เราถ้าเอาบ่อมาผสม
อ๋อ
บ่อนี่เพิ่นสิได้เจ้าเนื้อแน่นะครับ
ครับ นี่คือเคล็ดลับของเพิ่นนะครับ คือให้หาแม่พันธุ์โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอา อ่า พันธุ์บ่อนะครับพ่อพันธุ์มาผสมนะครับ
แม่นครับ
เอาบัดนี้ มื้อนี้เรามีกิจ กิจ กิจกรรมหยังอีกมื้อนี้
ไอ้คือให้ยา
ให้ยา
ให้ยาอันฆ่าพยาธิ
ครับ
เพราะว่าแพะแพะช่วงหน้าฝนมันต้องมันต้องเบิ่งอาการดูบางโตก็สิบห้ามื้อ
อืม
ตามที่ผมใส่เดะนี่
ครับ
ถ้าถ้าถ้าบ่อยู่ก็คือสิบห้ามื้อผมสิผมสิฉีดอีกซ้ำอีกนะครับจะถ่ายพยาธิ
ครับ
มันมีมีมีฉีดกับกรอกสองอย่าง
อืม
ตามเคสที่ผมไปเอานำเพิ่นมาเนี่ยเอาความรู้นำเพิ่นมาเพิ่นว่าให้กรอกสองมื้อติดกันเลยมื้อที่สามคือฉีด
อ๋อ
นี่ครับคือคือคือเคล็ดลับของอันที่ฟาร์มเขาเจ้าขุน
อ๋อ ครับ
ผมไปเอาของฟาร์มขุนมาปรับปรุงใส่กับแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ผม
ครับ
มาเนี่ยผมมาลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ผลดีๆเลยครับ
ได้ผลอีหลี
กรอกกรอกสองมื้อถ้าแพะตัวใดเป็นพยาธิแห้งนี่กรอกสองมื้อนี่ก็ถือว่าคักอะเด้
ครับ
มื้อที่สามมายังฉีดอีกอยู่
ยังฉีดอีก
แม่นครับแต่ถิ่มระยะไปสิบห้ามื้อสิต่างกันเลยครับ
อ๋อ คือสิบห้ามื้อนี่สิเห็นผลเลย
เห็นผลครับเห็นผล
เห็นผลทันที
แม่นครับ
นะครับ อ่า เห็นผลนี่คืออิหยังมันสิเปลี่ยนแปลงนะครับ
เปลี่ยนแปลงคือผิวการกิน
ครับ
ผิวพรรณเพิ่นนี่สิสิแตกต่างกันเลยนะครับกับตอนเราบ่ทันได้ฉีดยาบ่ทันได้
อืม
ลองลองผมลองแล้วตกกอกกับตัวฉีด
ครับ
สู่สู่กอกสองมื้อแล้วก็มาฉีดตัวนี้สิสิเห็นผลเร็วกว่า
ครับ
ในการกรอกยาฆ่าพยาธิ
หมายถึงว่าได้ผล ได้ผลดีกว่าเราฉีดอย่างเดียว
ผลดีกว่าพร้อมครับแม่นครับแม่น
นะครับ ก็คือให้กรอกก่อนเนาะ
แล้ว ครับผม
กรอกก่อนสองมื้อนะครับเป็นยา
กรอก
เป็นยาชนิดกรอก
แม่นครับยาชนิดกรอก
ครับ บัดนี้ก็มื้อที่สามให้มาซ้ำด้วยชนิดฉีด
แม่นครับสามมื้อ
ครับตัวนี้ก็คือเห็นผลแน่นอนนะครับ
เห็นผลแน่นอน
บัดนี้เรามีวิธีสังเกตจั่งใดอยู่ฟาร์มเราว่าตัวนี้สมควรฉีดนะ
ไอ้
อิหยังแบบนี้นะครับ
มันมันมีอยู่ตามที่ผมสังเกตในฟาร์มผมเนาะหนึ่งเบิ่งตอนเพิ่นกินอาหาร
ครับ
ที่หลักๆที่สุดก็คือเบิ่งผิวขนเพิ่นสิหยองขนสิบ่เรียบคือหมู่นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าแม่นคนก็คือบ่ซื่นบ่บาน
อ๋อ
เป็นหงอๆหงอยๆกินก็กินไปจั่งซั้นนะครับนี่พยาธิ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราสังเกตมันแค่นี้
อืม ครับ คัน คันว่าให้สังเกตเบิ่งแพะ คันขนหยองหนึ่งล่ะ แล้วก็
แม่นครับ
อ่า บ่ชื่นบ่สดบ่ใสคือหมู่
แม่นแม่นครับแม่น
อ่า กินก็น้อยกว่าหมู่
แม่นครับแล่นใส่แล้วก็กินกับแล้วก็หนี
แล้วก็หนีนะครับบ่บ่สนใจการกินปานใดนะครับ
แม่นครับ
บ่ชื่นบ่บานนะครับ
แม่นครับ
ก็ให้สังเกตว่าอาจจะเป็นพยาธินะครับ อ่า เบื้องต้นเรา เราต้องฉีดเกี่ยว พยาธิเกี่ยวกับหยังครับ
ไอ้ส่วนหลายเกี่ยวกับ บ่แม่นของผิวหนังนะครับ เขาเอิ้นอิหยังก็ได้
ครับ
อั่น พยาธิตัวตืดบ่
อ๋อ พยาธิตัวตืดเนาะ
แม่นครับ
ให้ ให้เป็นพยาธิตัวตืดก่อน
ก่อนแม่นแม่นครับ
ครับ
ถ้าแม่นเฮ็ดตามที่ว่ากรอกสองมื้อแล้วก็ฉีด ยังบ่ทันเห็นผล
ครับ
จั่งถ่ายเม็ดเลือด
อ๋อ
นี่นี่นี่คือนี่คืออยู่ในฟาร์มผมเดะ
ครับ นี่ นี่คือคันถ่ายเม็ดเลือดนี่คือหมายถึงว่าร้ายแรงสุดแล้ว
แม่นครับขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายนะครับในการ
แม่นครับ ถ้าขั้นสุดท้ายแล้ว ถ้าบ่ซื่นบ่บานน่ะคือหมดแล้ว แต่ผมเห็นน่ะมีของผมอยู่ประมาณสามสี่ตัวถึงขั้นสุดท้าย
อืม ครับ ครับ
ฉีดยาเม็ดเลือดคือเซา
อ๋อ
เห็นเห็นเห็นผลทันตาเลยนี่
เห็นผลทันตาเลย
แม่นครับเพราะว่าเรากรอกยาสองเทื่อแล้วก็มาฉีด
ครับ
ก็ยังบ่แม่นว่าขนเซาหยองก็กิ่ง
ครับ
เขาสิขึ้นแบบใหม่บัดนี้ครับ คางทูม
อืม
คางทูมหน้าบวม
อ๋อ
คางทูมหน้าบวมมันตกใจเลยว่ามันหยังตอดบ่แม่นครับ
ครับ
ผมก็เลยมาเบิ่งว่าหรือว่าเราฆ่าพยาธิภายในแล้วบัดนี้ยังเม็ดเลือด
อืม
ผมเลยเอาเอายาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดฉีด
ครับ
สองมื้อเห็นผลครับ
ยุบลงเลย
แม่นครับแม่น
ทันที
คือเห็นยุบลงนี่คือว่าถูกแล้วล่ะ
ครับ ใช่ แม่นครับ
แม่นเลยล่ะ
ครับ ถูกต้องเลย
ผมก็เลยว่าเก็บอาการตัวนั้นไว้แบบว่าเราเราส่ำเรียนรู้เอาเองนะครับ
ครับ
แม่นครับ
ค ครับ คือเรามีการเรียนรู้ ส กับ อ่า การ การเลี้ยงจริงเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นคือปฏิบัติเองเลยนะครับ
การเลี้ยงจริงนะครับ ปฏิบัติเองนะครับ เอา บัดนี้เรามาเลี้ยงแพะแบบปล่อยแบบนี้นะครับ บัดนี้เรามีวิธีการป้องกันได้จั่งใดว่า อ่า พวกปรสิตภายนอกนี่นะครับ พวกเหลือบพวกไรนี่นะครับว่า เออ มันบ่ บ่ บ่ บ่เกาะในแพะ บ่ดูดเลือดแพะนะครับ
อืม ปฏิทินภายนอก
แม่นครับ เพราะว่า
มันมีมี มีการเข้า เอาเขาเข้าไปคอกแล้ว
ครับ
เข้าบ้านเข้าช่องแล้วบัดนี้
ครับ
ภรรยาผมนั่นคือยายหลอดนี่ยายหลอดเขาสิเป็นคนเช็กเอง
ครับ ครับ
ถ้าแม่นส่วนหลายผมสิป้องกันคือเดือนละเทื่อเดะผมสิฉีด อั่น ฉีดไร
อ๋อ เหลือบไรเนาะพวกอ่าหมัดเห็บแดงนะครับ
แม่นครับ เลือดไรครับ
เพราะว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
มันต้องมีมานะครับเราก็มีการป้องกันโดยการฉีด
แม่นครับ แม่นครับฉีด
ฉีดปรสิตภายนอก
แม่นครับ ภายนอกครับ
หนึ่ง เดือน เดือนละรอบนะครับ
เดือนละรอบครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีป้องกันของเพิ่นนะครับ
แต่ตามที่ผมฉีดมาเดือนละรอบนี่ก็เราป้องกันไว้เลยนะครับบ่แม่นว่าเราเห็นแล้วเราจึงมาเฮ็ด
อ๋อ
ผมผมต้องเน้นจั่งซี้เดะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่ถือว่าธรรมดา
ครับ
เพราะว่าแพะเราปล่อยเดะ
ครับ แม่น ๆ ๆ ครับ
บ่ได้ยืนโรงเรือนแล้วก็บ่ได้กักบริเวณให้เขา ถ้าแม่นแม่นแม่นฝ่ายกักบริเวณนั่นเราจั่งสังเกตเอา เราเราเราบ่จำเป็นต้องไปฉีด
ครับ
แต่ม่วนนี่คือเข้าป่านี่คือฉีด
ครับ
ตายตัวอยู่แล้วล่ะเดือนละเทื่อผมต้องเช็กจั่งซั้น เพื่อความมั่นใจของเรา
อืม ครับ ป้องกันปรสิตภายนอกเนาะพวกเหลือบไรนะครับ
แม่นครับแม่นครับ
พวกหมัด พวกเห็บนะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ เอา บัดนี้ท่าน อบต. สิฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ที่กำลังเริ่มต้นเลี้ยงใหม่นะครับ ถึง อ่า ข้อดีนะครับในการเลี้ยงแพะแบบปล่อยแบบนี้นะครับ มัน มันมีข้อดีแบบใด
หนึ่ง ผู้ผู้เพิ่นสิเลี้ยงใหม่เนาะมีที่สำหรับครับสำหรับผู้เพิ่นสิเลี้ยงใหม่
ครับ
เพิ่นมีที่ ปล่อยคือกันกับของผมนี่ ผมอยากสนับสนุนให้ให้เลี้ยงแบบนี้อยู่เพราะว่ามันหนึ่งมันลดต้นทุน
อืม
สองแพะแพะมันสิเขาสิไปหากินสมุนไพรของเขาเอง
ครับ
เรื่องเก็บไข่นี่สิได้น้อยเดะครับ
อืม
มันก็น่าเลี้ยงคือคือสำหรับคนที่มีที่
ครับ
แต่ถ้าบ่มีที่ก็เลี้ยงคือจั่งผมกักบริเวณ
ครับ
กักบริเวณมันก็น่าเลี้ยงคือกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้แพะนี่ผมถือว่าบ่ยากแล้วก็บ่ง่าย
ครับ
มันน่าลงทุน
อืม
ลงทุนน้อยแต่เราเห็นเห็นผลผลิตนี่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ คือ อ่า ท่าน อบต. นี่มา อ่า ว่าคันเลี้ยงแบบนี้ก็เลี้ยงแบบปล่อยคือ คือ คือ อบต. นี่ก็คือข้อดีก็คือประหยัดต้นทุนเนาะ
แม่นครับประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนคือเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ เอาให้มันออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับ
นะครับเพราะว่ามันมัน มันก็สิไปลดพวก อ่า พวก อ่า อาหารที่เราซื้อนะครับเพราะว่า
แม่นครับ
เพราะว่าแพะมันได้กินอิ่มแล้วก็ได้ออกกำลังกายได้คลายเครียดนะครับ เพิ่นว่าการเจ็บไข้ได้หนาวก็น้อยนะครับน้อย
น้อยครับน้อยน้อยตามตามตามที่ผมซ่อมมึงของผมนั้นมีอยู่สามสี่สี่รอบเนาะครับเนาะ
ครับ
ระหว่างขังกับปล่อยตัวนี้ ตัวนั้นสิได้ดูแลเรื่องการนั่นหนึ่งเขาบ่สำบายแพ้อากาศดู
อืม
เป็นหยังคือจั่งบ่เอามาปล่อยนำกันมันมาบ่ได้เพราะมันมันหลายเนาะครับเนาะมันคนละส่วนเราต้องแยกส่วน
ครับ
ผมเลยมาเลี้ยงเปรียบเทียบใส่กันเนี่ยว่าสำหรับเอาง่ายๆซะอั่นแพะคุณหนูกับแพะลูกทุ่งเนาะ
ครับ
มันมันมันต้องคิดจั่งซั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้ปล่อยนี่มันสิดีอย่างหนึ่งมันต้องแพะเขาเขาต้องมีแนวกินของเขาล่ะ
ครับ
เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ตัวนี้สิบ่บ่ค่อยมีเลยนะครับ
อืม
สิบ่มีว่าเออแพะคอกนั้นแพะคอกนี้บ่สำบายเด้อไข้เป็นหวัดจั่งซี้บ่มีครับ
ครับ
ผมยอมรับอยู่ว่าทางนี้
คัน คันเลี้ยงแบบนี้หมายถึงว่าสุขภาพมันแข็งแรงกว่า
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
แน่นอนครับ
นะ
คันพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาชมนี่ ให้มาหาอยู่ไสครับนี่
อยู่บ้านห้วยขะยุงครับ
ครับ
ตำบลห้วยขะยุง
ครับ
อำเภอวาริน จังหวัดอุบลครับบ้านถ้าสิมาก็ต้องโทรมาก่อน
จังหวัดอุบล อ่า เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสี่สี่
ครับ
เก้าเจ็ดหกหกเจ็ดสองครับ
ครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ ผู้ใดไปบ่ถูกมาบ่ถูกนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับ
ครับ
หรือว่าสนใจนะครับ
ครับผม
ขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงหยังเพิ่นก็ยินดีนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านอบต.ประสานนะครับ มาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า จากที่เราได้เบิ่งคลิปนำ นำกันไปแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่านะครับ ฟาร์มนี้นะครับเพิ่นมีการเลี้ยงแบบสองระบบนะครับ แบบปล่อยนะครับ แบบไร่ทุ่ง ก็คือข้อดีนะครับ เพิ่นว่าการเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะครับ การเจ็บป่วยของแพะนี่สิน้อยลงนะครับ แล้วก็แพะก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนอีกนะครับ อ่า ผู้ใดสนใจนะครับ อยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมเพิ่นนะครับก็สามารถมาได้นะครับ มาขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็มาได้นะครับ เพิ่นว่าฟาร์มนี้นะครับอยู่ที่บ้านห้วยขะยุงนะครับ ตำบลห้วยขะยุง อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่เพิ่นให้ไว้นะครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับ ก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าแม่นผลผลิตของอาจารย์เอง มันสิมีความแตกต่างกันแฮงเลยอาจารย์ เออก็ขอ
จับ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อาอาจารย์อวยหนาไหมพี่
แม่นครับแม่น
จับหมองนี้
เออ
แม่นบัดนี้สมมุติว่าอาจารย์อาจารย์ผู้หญิงก็
เออแงนคอมันขึ้นมาให้ แน่น
อาจารย์ผู้หญิงก็
กระดึงอ่า
จับจังซี่ เอามือข้างหนึงจับจับเพิ่นบี้ออกมาจังซี่ หนึ่งหนังเพิ่นก็สิเข่งสองเฮาก็แทงเข็มง่าย บัดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้มันทะลุเพราะว่าเสียบเข้าไปว่าเขาเรียกใต้ผิวหนังถ้าสีกล้ามเนื้อเขาจะสีดอยู่ผิดเลยครับ มันก็
อาจารย์ต้องเรียนรู้วิธีการจับแพะด้วยนะครับ
แม่นครับแม่นจับแพ้นี่จับขาอย่าว่าง พี่แพงว่ามันสิมันสิฝืนเฮาแบบใดนะ
ดึง ดึงหัวเอาขาหนีบ
เดี๋ยวแต่คนจับ
จับเขา
ปกติเขาสิประมาณนี้ครับ
ครับ
อันนี้ตัวนี้หลอดลมมัน
อืม
มันเงยขึ้น
เพิ่นก็สิบ่ฮ้องนะ
มันสิบ่ฮ้อน
เอาขาหนีพร้อม
คนคนเฮงจับผูกเลย
ทางคนเขาจะจับผูกไว้นะครับนี่สีขาข้างหน้าก็คือเอาจิ้มลงนี่เลย